หายไปพักหนึ่งนะคะ เพราะว่า สาวน้อยโกโก้ป่วยหนักมากเลย ด้วยความที่สาวน้อยโกโก้เนี่ย เป็นแมวไม่ค่อยสมบูรณ์ตั้งแต่เด็กแล้ว แต่ว่า น้องก็รอดมาได้นะคะ ถึงขนาดเป็นแล้วแบบเป็นหวัดแล้วเลือดจางเป็นทุกอย่างเลย แต่ว่าคุณแม่ไม่อยากให้โกโก้แบบเครียด ก็เลยตอนหลังก็เลยแบบไปหาหมอรอบนึง แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ให้ admit ค่ะ มารักษาเองที่บ้าน แล้วโกโก้ก็ดีขึ้นแล้วเนี่ย ถึงแม้จะผอมลงแต่โกโก้ก็แข็งแรงเหมือนเดิมตากลับมาเป็นสีฟ้าแล้วนะคะ แต่ก็ต้องดูแลต้องบำรุงกันตลอด ตอนนี้โกโก้หายป่วยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ โกโก้ของแม่ ตอนนี้หนูเหลือกี่ชีวิตแล้วลูก ตอนเด็กๆเกือบม่องเท่งไป ตอนเด็กๆช่วงอายุยังไม่ทันถึงเดือนเลยหนึ่งรอบ แล้วก็ตอนนี้ก็หนึ่งรอบ ตอนนี้เหลือ7ชีวิตแล้วนะคะคุณนาย สู้ๆนะคะ <laughs> เห็นไหมล่ะ แข็งแรงไหมล่ะ ร่าเริงไหมล่ะโกโก้เนี่ย